สามารถลดจุดด่างดำเนี่ยได้มากถึง 75% ใน 2 อาทิตย์เลย ขวัญอะชอบมากกว่าสูตรเดิมเยอะเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาอะเบากว่าเดิมทาง่ายนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบใช้ง่ายขึ้นเยอะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาพูดถึงเรื่องของการลดจุดด่างดำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิว รอยฝ้ากระหรือว่าหน้าหมองคล้ำจากแดดนะคะ บอกเลยว่าถ้าให้ขวัญนึกถึงสกินแคร์ตัวหนึ่งให้เลือกเซรั่มที่รู้สึกว่าแบบมันจัดการพวกลดรอยดำได้อย่างเจ๋งๆเนี่ยก็จะนึกถึง Eucerin Spotless ตลอดเลยนะคะเรื่องแรกของเขานะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ Ultra White Spotless นะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว ส่วนตัวขวัญใช้อันนี้มาหลายขวดมาก แล้วก็ตัว Spot Corrector ก็ใช้มาหลายแท่งมากๆ มัน work มาก ใช้แล้วรอยดำอ่ะจางไวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ต่อเนื่องจะรู้เลยว่าแบบรอยดำอ่ะมันจางไวจริงๆ ยิ่งถ้าเป็นรอยใหม่ๆ พวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจางไวนะคะ แต่ล่าสุดค่ะทุกคนเขาออกมาใหม่แล้วค่ะ ดีกว่าเดิมนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้จะลดรอยได้เร็วกว่าเดิม ตรงจุดกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาอธิบายให้ฟังกันเลยนะคะ ว่าสูตรใหม่ของเขานะคะดีกว่าเดิมยังไงนะคะในตัวใหม่ของเขานะคะก็คือ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum ตัวนี้เลยนะคะ แตกต่างกับแพคเกจิ้งเก่าอย่างมากเลยนะคะ เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปเลย ความแตกต่างอย่างแรกนะคะ อย่างที่ขวัญบอกก็คือแพคเกจิ้งใหม่อะค่ะ สวยงามดูทันสมัยน่าใช้กว่าเดิมนะคะ แถมง่ายต่อการรีไซเคิลมากกว่าเดิมด้วยค่ะ และอย่างที่สองนะคะที่บอกเลยว่าน่าจะถูกใจทุกคนมากนะคะ นั่นก็คือหัวปั๊มไม่ได้แยกสองฝั่งแบบเดิมแล้วนะคะ เขาเป็นหัวปั๊มเดียวแล้ว ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น2ปั๊มแบบนี้ เขาประสานการทำงานของ2ส่วนเนี่ยให้เข้ากันไปเลยนะคะ แถมเนื้อเนี่ยก็จะเบากว่าเดิมด้วยค่ะ ประสิทธิภาพนะคะที่เจ๋งกว่าเดิมนะคะขวัญบอกเลยว่าเขามีเทคโนโลยีสำคัญที่ทำให้แตกต่างจากรุ่นเก่าเลย ชื่อว่า Micro Target นะคะ คือเขาจะเป็นเทคโนโลยีนะคะที่พาสารสำคัญไปยังเป้าหมายจุดด่างดำได้ดียิ่งขึ้นเร็วขึ้นซึมดีขึ้นค่ะ Hyaluronic Acid ในสูตรนะคะก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ มีขนาดเล็กซึมดีนะคะ เป็นตัวการสำคัญนะคะ ที่ทำให้สารสำคัญน่ะซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นตัวเติมน้ำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูด้วยค่ะ แล้วจะไม่พูดถึงสารสำคัญนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพระเอกของขวดนี้เลยก็คือ Thiamidol นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือตรงนี้นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือพอมีตัวช่วยอย่างเทคโนโลยี Micro Target เนี่ยก็จะทำให้เจ้าสารตัวเนี้ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นตรงจุดรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมี Licochalcone A นะคะ ลดการอักเสบนะคะ ช่วยเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอลกอฮอล์นะคะ ที่มาช่วยทำให้เนื้อของเขาเนี่ยลื่นเบาสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมแบบเดิมเลย ส่วนตัวขวัญมองว่าแอลกอฮอล์ในขวดนี้มันไม่ได้มีเยอะมากถึงขั้นจะทำให้ผิวระคายเคืองนะคะ เพราะว่าในสูตรก็ยังมีสารอื่นๆที่ช่วยลดระคายเคืองอย่าง Licochalcone A เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องลดระคายเคืองอยู่แล้ว การมีแอลกอฮอล์จึงเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เนื้อของเขาเนี่ยเบาสบายนะคะ ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะขวดนี้ สามารถใส่เข้าไปใน routine ของใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวมัน คือใช้ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสิวเยอะขวัญแนะนำว่าให้รอสิวหายก่อนเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วการรักษาสิวขวัญมองว่าควรเป็น priority แรกในการรักษาผิว คือทำให้สิวเนี่ยสงบหรือไม่เห่อก่อนนะคะ พอมันทิ้งรอยเนี่ยเราค่อยใช้เจ้า Spotless Brightening Booster Serum ตัวนี้เข้าไปช่วยจัดการนะคะหลังจากที่ขวัญทดลองใช้มาทั้งหมด 7 วันแล้วนะคะ ขวัญมองว่าขวัญชอบมากกว่าสูตรเดิมเยอะเลยนะคะ เพราะว่าสูตรเก่าขวัญเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน คือในเรื่องของการปั๊มออกมาแล้วเซรั่มสองฝั่งมันออกมาไม่เท่ากัน ออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนื้อที่มันต้องเหมือนกับว่าแบบทำให้มันแบบเข้ากันก่อนที่จะใช้แล้วเนื้อมันจะมีความหนึบหนับนิดนึง อันนี้คือเขาทำเนื้อผสานกันมาเลยผสมกันมาแล้ว เราไม่ต้องแยกขวดแล้ว แล้วเนื้อเขาเบากว่าเดิม ทาง่ายนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบใช้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ไม่เหนอะหนะผิวด้วยค่ะ ทีนี้มาถึง part สำคัญนะคะ ขวัญเชื่อว่าทุกคนอยากดู before after นะคะ เขาเคลมนะคะทุกคนว่าสามารถลดจุดด่างดำเนี่ยได้มากถึง 75% ใน 2 อาทิตย์เลย แต่เนื่องจากขวัญนะได้มาใช้แค่ 7 วันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ ส่วนตัวขวัญนะค่อนข้างมั่นใจมากๆกับขวดนี้ว่าถ้าใช้ต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลดีขึ้นแน่นอน เพราะขนาดสูตรเก่าที่ขวัญใช้มา 2-3 ขวดอะมันยังเห็นผลดีมากๆ คือรอยสิวจางไวมาก และสูตรเนี้ยดีกว่าเดิมขวัญก็เลยมองว่ามันคาดหวังได้ที่จะสามารถลดรอยดำได้ค่อนข้างไวนะคะสำหรับใครที่อยากใช้นะคะ ใช้ในขั้นตอนเซรั่มได้เลยเนาะ ลงน้ำตบ ลงอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลงตัวนี้ในขั้นตอนเซรั่ม หรือจะเรียงจากเหลวไปข้นก็ได้ใน routine ของเรานะคะ ไปซื้อสูตรใหม่กันได้เลยเนาะ เพราะว่าสูตรเก่าเขาก็จะไม่มีแล้วนะคะ ทุกคน เป็นสูตรอัปเดตทั้งหมดเลยในตอนนี้นะคะ แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะอัปเกรดใหม่นะคะ แต่ก็ราคาเท่าเดิมค่ะทุกคน 2,100 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นลด 10% เหลือแค่ 1,890 บาทนะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป ตาม Boots Watsons EVEANDBOY นะคะ แล้วก็ทางเว็บไซต์และ Official Store ใน Lazada ของ Shopee JD นะคะ Konvy ต่างๆค่ะก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกนะคะของรุ่นเก่าที่แบบใช้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมใช้หมดแล้วอย่าลืมไปอัปเกรดเป็นรุ่นนี้นะคะ ดีกว่าเดิมราคาเท่าเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Eucerin เพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากชอบมากนะคะ ลองไปซื้อมาลองกันได้นะคะ คลิปนี้ขวัญก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ